ใช่ค่ะตั้งใจแซะตั้งใจแขวะค่ะพี่ว่าน้องจ๊ะก็ไม่เบานะคะคนที่พิมพ์อยู่เนี่ยก็อาจจะแหลเหมือนพี่ก็ได้นะหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้แต่มาพี่ก็แหลกลับค่ะอ่าประเด็นลากไปติดคุกเนี่ยบางครั้งแตนอาจจะพูดลอยๆก็เป็นไปได้นะคะเรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเอมค่ะเรื่องงานวันที่แปดเพราะเอมไม่ได้ไปแต่เรื่องที่แตนโพสต์เมื่อวานเนี่ยเกี่ยวกับใช่ค่ะถูกต้อง ถามว่าทำไมไม่โทรไปเคลียร์กับน้องเขา อ่าจริงๆคนที่อยากเคลียร์กับเราก่อนคือเขานะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องโทรก่อนสิคะเพราะคนที่อยากเคลียร์ก่อนคือเขาไม่ใช่เรา คำถามนี้ต้องกลับไปถามน้องจ๊ะ หลักฐานของแตนก็จะเป็นหลักฐานทางโพสต์ที่เขาโพสต์ว่านะคะ ว่าที่เขาตอนแรกเขาบอกว่าว่านักร้องคนหนึ่ง นะคะตอนแรกเหมือนมีข่าวข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งอะสำนักข่าว นี่ไงมีเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดบอกว่าสรุปเขาด่านักร้องหมอลำชื่อบอใบไม้กูสืบมาแล้วจบ สรุปแล้วเนี่ย เขาด่านักร้องหมอลำหรือว่าเป็นเรื่องการเมืองกันแน่ค่ะ เพราะว่าอันหลังมาที่เขาเขาเข้ามาในไลฟ์ก็คือเขาบอกว่าเขาพูดเรื่องการเมืองใช่ไหม ใช่แต่ทำไมในเพจนี้สรุปเขาด่านักร้องหมอลำชื่อบออันไหนที่เป็นความจริงคะแล้วก็แชทอ่า ที่ที่เอมโพสอะ จะเป็นให้ได้เลยมั้งอันดับหนึ่ง อ่ะหมดยุคละค่ะนอน อันนี้คือโพสต์หลังจากที่ มันเกิดปัญหานะเรื่องของงานวันนั้น หนึ่งสองวันหนึ่งถึงสองวันแล้วจะให้เข้าใจว่ายังไงคะ โยงเรื่องการเมืองเดี๋ยวนี้ใครๆก็โยงเข้าเรื่องการเมืองหมดเลย ถ้าถามแตนกลับแตนจะเอามุกนี้มาเล่นก็ได้นะคะว่า โพสต์ที่แตนโพสต์พูดลอยๆไปกี่โพสต์กี่โพสต์ก็ช่างแตนก็อาจจะโยงเข้าเรื่องการเมืองเหมือนกันค่ะต้องขอบคุณที่น้องสอน พี่เป็นคนเปิดประเด็นหรือเปล่าคะ ก็น่าจะใช่นะคะ พี่เปิดประเด็นตั้งแต่ตอนนู้นตั้งแต่แปด ตั้งแต่แปดเมษานู่น ใช่พี่เปิดประเด็นค่ะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะคะเขารู้ตัวตลอดเห็นไหมว่าเขาก็พูดเอง เขาก็เขาก็บอกว่าเขาแคปไว้หมดแต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง สรุปแคปไว้หมดเท่ากับไม่รู้เรื่องเหรอคะ แตนอาจจะดูไม่มีวุฒิภาวะในเวลาที่แตนมีอารมณ์โมโหและแตนเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนแตนเวลาที่ เจอใครตอแหลมาก็แค่รู้สึกว่าอุ้ยเขาตอแหลได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ มันก็เดือดนึกออกปะโอเคอาจจะดูเป็นคนที่วุฒิภาวะต่ำก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ยอมรับค่ะว่า ว่ามีอารมณ์แล้วก็แขวะใช่ อ้าวไลฟ์เมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับเอมทำไมตอนนี้มาเกี่ยวแล้วอ่ะเริ่มงง ตั้งสติฟังดีๆนะคะอย่าเหมือนแตนเหมือนเมื่อกี้ ที่ยังไม่ได้ตั้งสติ นะคะ คือเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งตอนที่ว่าเขาอ่าเขาใช้คำพูดว่าตอนที่ครูชาติโพสต์แล้วเขาไปพูดถึงเอม อันนั้นเนี่ยที่ครูชาติโพสต์ที่เกี่ยวกับแดนซงแดนเซอร์ทั้งหลายแล้วก็วันงานวันที่แปดมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอมนะคะตั้งสตินะคะ ตั้งสตินะคะ เรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเอมค่ะเรื่องงานวันที่แปดเพราะเอมไม่ได้ไป แต่เรื่องที่แตนโพสต์เมื่อวานเนี่ยเกี่ยวกับ ใช่ค่ะถูกต้อง แตนโพสต์ตั้งนานแล้วนะคะแตนไม่ได้ร้อนตัวนะคะ คนที่ร้อนตัวคือคนที่แตนไม่ได้พูดชื่อลอยๆนะคะ แตนแตนไม่ได้พูดชื่อแตนแค่พูดลอยๆแล้วมาร้อนตัวนุ่ยนั่นเองนะคะอันนี้อันนี้ อันนี้แตนบอกเลยว่า แตนอาจจะโพสต์เรื่องการเมืองเหมือนที่เขาพูดก็ได้นะคะ พี่ว่าแต่คนอื่นตอแหลพี่ก็ตอแหลกลับเป็นค่ะ แหลมาพี่ก็ตอแหลกลับค่ะ คนที่โพสต์อยู่คนที่พิมพ์อยู่เนี่ยก็อาจจะตอแหลเหมือนพี่ก็ได้นะหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้ อย่าทำมารยาทที่ไม่ดีเหมือนที่คุณด่าแตน แล้วจะแรงเพื่อคุณนิวคุณชื่อนิวแล้วจะแรงเพื่อ อืม ถ้าเป็นคุณมีคนมาทำกับคุณแบบนี้ คุณจะไม่แรงกลับเลยเหรอคะ แตนไม่เชื่อค่ะ แตนไม่เชื่อคุณค่ะ ความจริงจ๊ะเขาไม่น่าพูดเลยอะค่ะว่าพูดบนเวทีอะค่ะพูดใส่ไมค์ เพื่อให้คนอื่นมองแตนยังไงก็ไม่รู้มองเอ่อคนที่เป็นศิลปินขึ้นก่อนว่า เอ่อ โบรกเกอร์ดูแลคิวงานยังไงทำไมถึงให้คนอื่นมาแซงคิวหนูอาจจะมี moment ที่แรงใช่ค่ะ แต่แรงมาก็แรงกลับเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ปุถุชนธรรมดาค่ะ ที่ว่าน้องจ๊ะบอกว่า เออเหมือนเราแบบว่าเหมือนเราโพสต์ออกมาแล้วก็ขายของอะไรแบบเนี้ย พี่ว่าน้องจ๊ะก็ไม่เบานะคะเพราะว่าน้องจ๊ะเนี่ยเอาเพจแบรนด์จ๊ะ ไลฟ์นะคะ ทำไมไม่เอา อะไรที่ปกติที่ไม่เกี่ยวกับขายของไปไลฟ์ล่ะคะ พี่ว่าทุกคนก็อยากขายของทำมาหากินหมดแหละปกติพี่ก็ใช้เวลาทำมาหากินอยู่ตลอดแหละก็ไม่ค่อยได้สนใจใครหรอกถ้าเกิดอะไรที่มันไม่เกินไปจริงๆพี่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะโพสต์ด่าใครหรอกนะ เขาเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะนั่งไลฟ์ของเขาเลยแตนก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะไลฟ์ของแตนเหมือนกันในเมื่อ เขาเป็นคนที่ป่าวประกาศบอกว่าอยากเคลียร์ใจทำไมไม่โทรมาล่ะคะ ทำไมไม่โทรมาหาตั๊กแตนที่เบอร์ผู้จัดการล่ะคะทำไมต้องอ้างว่า เนี่ยพี่ท็อปบอกว่าถ้าโทรหาเบอร์ผู้จัดการน่ะก็ได้คุยกับผู้จัดการแหละไม่ได้คุยกับตั๊กแตนหรอกคุณยังไม่โทรเลยคุณพูดได้ไงยังไม่ได้ยังไม่ได้โทรเลยยังไม่ได้มีความคิดแม้แต่จะโทรแต่โทรหาคนอื่นนั่นคือคนที่อยากเคลียร์เหรอคะ ให้เจ้าภาพออกมาพูดเองก็ได้ค่ะเพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยมันมีสองคนเจ้าภาพสำหรับจ๊ะก็คือเจ้าภาพของจ๊ะนะคะเพราะว่าเจ้าภาพติดต่อจ๊ะโดยตรงเจ้าภาพของแตนก็คือโบรกเกอร์โบรกเกอร์ที่ติดต่อแตนไปนะคะ แล้ว ทางจ๊ะเนี่ยเขาสนิทกับเจ้าภาพถึงขั้นนอนบ้านกันนะคะเท่าที่ทราบมานะคะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า นะคะ ก็ไม่แปลกหรอกค่ะถ้าเกิดว่าเจ้าภาพจะออกมาพูดเองพร้อมจ๊ะ ไม่แปลกเลยค่ะ แต่แตนก็มีหลักฐานให้ดูนะคะตามที่ให้ผู้จัดการโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ นะคะแตนก็มีหลักฐานให้ดูไปแล้วว่าคิวหนึ่งเป็นลำไยสองจะเป็นตั๊กแตนคิวสามถึงจะเป็นจ๊ะ ตามนั้นเลยอ่ะเรื่องมันนานมากแล้วแล้วแล้วจ๊ะก็รู้ก็เห็นมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองตลอด แล้วแล้วแล้วทำไมถึง เพิ่งมาแบบ เพิ่งมาเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งมาเปิดตัวว่าเนี่ยมันใช่จ๊ะเอมอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เขาก็เป็นคนแบบบอกว่าเนี่ยจ๊ะก็รู้สึกว่าเป็นจ๊ะทำไมถึงไม่เคลียร์ตั้งแต่นู้นนะคะ ยอมรับเมื่อสักครู่นี้ว่าแขวะนะคะแต่ตอนนี้คือเราตั้งสติแล้วเมื่อสักครู่นี้โมโหเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะแตนก็คือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง พี่ติดใจทำไมพี่ไม่เคลียร์ก่อนล่ะคะพี่มาโพสต์ทำไม พี่ไม่เคลียร์ค่ะ พี่ไม่เคลียร์เพราะการที่พี่โพสต์เตือนหรือโพสต์สั่งสอนอะไรแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าถ้าเขารู้ตัวเขาก็ต้องหยุดแล้ว แล้วที่เขาบอกว่าเขาไหว้พี่ทุกครั้งเขาไม่ได้ไหว้พี่ค่ะ เขาไม่เคยไหว้พี่ค่ะ เขาบอกว่าเขาเจอพี่เขาไหว้พี่ทุกครั้ง พี่ก็แค่พูดตอบกับตามความจริงว่าเขาไม่เคยไหว้พี่แต่เขาจะเพิ่งมาบอกประชาชนว่าหนูเจอพี่ต่อไปหนูไม่ไหว้ค่ะ คุณไม่ได้ไหว้เรามาตั้งนานแล้วซึ่งเราก็ไม่ได้เราไม่ได้อินว่าคุณจะต้องไหว้หรือไม่ไหว้เพราะเราไม่ใช่ พระพุทธเจ้าเราไม่ใช่พระสงฆ์หรือไม่ใช่ คนที่คุณเคารพนับถือไม่ไหว้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ถือสาตรงนั้นแต่ทำไมต้องเปิดประเด็นนี้ล่ะในเมื่อปกติชีวิตจริงคุณก็ไม่เคยไหว้อยู่แล้ว จริงๆแตนก็ชื่นชอบเขานะจ๊ะน่ะแตนยังเคยร้องเพลงของเขาเลยจริงๆ แต่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งมาแล้วจะมาเจอแบบนี้จะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ จะมาเจออะไรแบบนี้แล้วรู้สึกแบบนี้แค่นั้นเอง ทำไมเขาต้องแบบไปพูดแบบนั้นบนเวทีใส่ไมค์หลังจากที่เรากลับ เพื่อให้คนเข้าใจเราผิดๆว่าเราแซงคิวเขาอันเนี้ย ไม่ควรพูดให้พี่แบบนั้นเลยจริงๆการที่เขาพูดใส่ไมค์บนเวทีของอ่าพูดใส่ไมค์บนเวทีวันนั้นวันที่แปดแล้วพูดต่อหน้าประชาชน มันก็ไม่ต่างอะไรกับการด่าแตนนะคะว่าแตนแซงคิวเขาว่าแตนไม่มีมารยาทนู่นนี่นั่น ทั้งๆที่แตนไม่ได้ไปแซงคิวอะไรเขาเลย ไม่เคยแซงคิวใครด้วย เขาเงียบมาตลอดแต่คุณโพสต์ไม่เลิกไง คุณไม่ใช่คู่กรณีเขาคุณจะรู้ได้ไงคะว่าเขาเงียบมาตลอด ลับหลังเป็นยังไงบ้าง แล้วคุณเคยหาคนที่นินทาคุณได้บ้างไหมคะ คุณจับได้บ้างไหมคะ มันเป็นเรื่องของที่ทุกคนต้องเจอค่ะเรื่องการนินทากาเลนะคะ แต่ว่ามันเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งมันเหมือนกันละค่ะดารานักร้องก็เหมือนกันค่ะ ถ้าไม่รู้จริงอย่าพูดเลยค่ะว่าเงียบมาตลอด ถ้าเงียบมาตลอดแตนโพสต์แบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ แตนโพสต์แบบนั้นไม่ได้หรอกถ้ามันไม่มีเหตุการณ์วันนู้นวันนี้ให้เห็นเออว่า แอบไปแขวะอะไรยังไงนู่นนี่นั่นบางทีเราก็แบบว่าไม่ได้ ไม่ได้แคปแชทนั้นไว้หรอกค่ะเห็นผ่านๆแล้วก็รู้แหละอ๋ออืม แต่แชทนั้นฝั่งขวาผู้จัดการพิมพ์เองนะเป็นหลักฐานได้ด้วยเหรอเป็นได้ค่ะเพราะนั่นคือการพิมพ์ confirm แล้วเขาตอบกลับมาว่าใช่ค่ะ อ่านด้วยนะคะ ขอลากประเด็นไปติดคุกค่ะได้ค่ะเดี๋ยวตอบให้ว่าทำไมถึงพูดอ่าประเด็นลากไปติดคุกเนี่ย บางครั้งแตนอาจจะพูดลอยๆก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าบางที อาจจะต้องเจอกันที่ชั้นศาลตามที่น้องเรียกร้องก็ได้ค่ะ ทุกอย่างมันมีเหตุผลค่ะว่าทำไมการที่คนคนหนึ่งทำให้คนคนหนึ่งเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยใช้เหตุ มันก็มีเหตุแล้วป่ะคะ ทำให้ติดคุกได้เช่นเดียวกันค่ะ ชัดนะคะ ใช่ค่ะตั้งใจแซะตั้งใจแขวะค่ะ แตนไม่ใช่แม่พระนะคะ สรุปแล้วพี่แตนได้เอาแชทลับที่ว่าพี่เอ็มด่าออกมาอย่างคะ โพสต์นี้แหละค่ะที่เมื่อกี้ที่เขา แก้ต่างไปว่าเขาพูดเรื่องการเมืองเขาด่าเรื่องการเมือง พี่ไม่พี่อาจไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเตือนไปสั่งสอนอะไรเขาเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะด่าพี่บนเวทีแบบนั้นเช่นเดียวกันไม่ได้ด่าก็เหมือนด่าค่ะ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดให้พี่เสียหายแบบนั้นเหมือนกันถ้าจะทำจริงมันก็ต้องมีคนถ่ายไว้ได้บ้างแหละเล่นคอนเสิร์ตคนยกโทรศัพท์ถ่ายกันตลอดจริงๆก็น่าจะมีนะคะทางเจ้าภาพก็น่าจะมีนะคะนอกจากว่าตัดออกหรือเปล่าไม่รู้ เอาจริงๆเขาทำแตนก่อนนะคะเขาพูดใส่ไมโครโฟนก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นจะไม่มีการโพสต์หรืออะไรแบบนั้นเลยไม่มีทางค่ะไม่ได้รู้สึกผิดค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดกับแตนเหมือนกัน ส่วนเอมถ้าแตนจะรู้สึกถ้าถ้าจะให้แตนพูดความรู้สึกกับเอม แต่ไม่ได้รู้สึกผิดเหมือนกันค่ะเพราะว่าแตนก็มีสิทธิ์คิดแล้วแตนก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะร้อนตัวทำไมคะ ไม่ได้รู้สึกผิดค่ะ แต่ถ้าแตนผิดพลาดหรือแตนพูดเอ่อ เวลาแตนตอบแตนพูดไม่ถูกใจชาวโซเชียลหรืออะไรแตนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าแตนอาจจะพูดถูกใจไม่ถูกใจทุกคน ใครจะรักจะเกลียดแตนจะยังไงก็ก็ได้หมดแตนก็น้อมรับหมดนะคะแตนก็ขอบคุณทุกคนที่ ดีกับแตนที่ จะเชื่อ จะเชื่อแตนหรือจะเลือกเชื่อจ๊ะหรือจะเลือกเชื่อใครหรือจะเข้าข้างใครทุกคนมีสิทธิ์แตนไม่ว่าใครนะคะแต่ไม่ตัดสินใครที่แบบว่า โดยที่ไม่รู้ความจริงนะคะเพราะถ้าแตนเป็นชาวเน็ตแตนไม่รู้ความจริงแตนก็ไม่กล้าพูดเช่นเดียวกันถ้าอะไรที่แตนไม่รู้ความจริงแตนก็ไม่กล้าโพสต์เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณนะคะทุกคน